คุณเคยได้ยินเรื่องนี้หรือไม่ ประวัติบุญข้าวสาก บุญข้าวสากคืออะไร สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ หากจะกล่าวถึงบุญข้าวสากที่เป็นประเพณีของภาคอีสาน เราต้องมาทราบประวัติเบื้องต้นก่อนว่า บุญข้าวสากคืออะไร จากการได้สืบค้นมานั้น บุญข้าวสากเกิดขึ้นในเดือนกันยายน นับเป็นเดือนที่สำคัญสำหรับการไหว้และเคารพบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นหูแค่วันสารทจีน ของชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน ชาวไทยตามภูมิลำเนาต่างๆ ทั่วประเทศก็มีประเพณีสารทไทย เพื่อทำบุญและไหว้บรรพบุรุษไม่ต่างกัน โดยในแต่ละภูมิภาคของไทย ก็จะเรียกการทำบุญวันสารทไทยแตกต่างกันไป ได้แก่ บุญข้าวสากของชาวอีสาน บุญชิงเปรตของชาวภาคใต้ บุญสลากพัดของชาวภาคเหนือ แม้จะมีชื่อเรียกต่างกันออกไป แต่จุดประสงค์หลักก็คือ การทำบุญที่จัดขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต โดยตามประเพณีจะทำพิธีกรรมเกิดขึ้นในวันที่ 15 ค่ำเดือน 10 บุญข้าวสากนับเป็นประเพณีที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก เมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ อย่างประเพณีชิงเปรตของภาคใต้ หรืองานบุญสลากพัดของภาคเหนือ บุญข้าวสากมีที่มาจากลัทธิพราหมณ์ โดยชาวอีสานรับแนวคิดนี้มาผสมผสานกับพระพุทธศาสนา เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ โดยเฉพาะในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งเชื่อว่าเป็นวันที่ยมบาลเปิดประตูนรกให้เปรตมารับบุญ ประเพณีนี้สะท้อนถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ และเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกหลังความตาย การทำบุญข้าวสากนิยมทำในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นประจำทุกปี ที่เรียกว่าบุญข้าวสาก เนื่องจากเมื่อจัดทำข้าวปลาอาหาร และเครื่องไทยทานต่างๆ อุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว จะทำสากหรือสลาก มีคำอุทิศส่วนกุศล ใส่กระดาษบันทึกชื่อ ผู้มีจิตศรัทธาบริจาค และความประสงค์ว่าจะบริจาคทานให้แก่ผู้ใด โดยบอกชื่อผู้ที่จะรับมอบส่วนกุศลด้วย บุญข้าวสากหรือสลาก เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งของประเพณี 12 เดือน หรือฮีต 12 ซึ่งฮีตมาจากคำว่าจารีต ฮีต 12 คือ จารีตประเพณี 12 เดือนของชาวอีสาน โดยมีจุดประสงค์สำคัญ เพื่อมุ่งอุทิศส่วนกุศลให้ญาติสนิทเช่น ปู่ ย่า ตา ยาย บิดามารดา สามีภรรยา พี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว และอาจอุทิศให้เปรตทั่วไปด้วย ก่อนถึงกำหนดวันบุญข้าวสาก คือราววันที่ 13-14 ค่ำเดือน 10 ชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆ มีทั้งข้าว เนื้อ ปลา ข้าวเม่า ข้าวพอง ข้าวตอก ขนม และอาหารคาวหวานอื่น ตลอดจนผลไม้ต่างๆ ไว้สำหรับทำบุญ สำหรับข้าวเม่าข้าวพอง ข้าวตอกนั้นจะคลุกกันโดยใส่น้ำอ้อยน้ำตาล ถั่วงามะพร้าว ให้เป็นข้าวสาก หรือข้าวกระยาสารท แต่บางท้องถิ่นไม่นำข้าวเม่าข้าวพอง และข้าวตอกมาคลุกเข้าด้วยกัน คงจะแยกไปทำบุญเป็นอย่างๆ เพื่อเตรียมของทำบุญเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านจะเอาข้าวปลาอาหารที่มีอยู่ ไปส่งญาติพี่น้องและผู้รักใคร่นับถือ อาจส่งก่อนวันทำบุญ หรือส่งในวันทำบุญเลยก็ได้ สิ่งของเหล่านี้มักมีแลกเปลี่ยนกันไปมา ระหว่างญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน ถือเป็นการได้บุญ วิธีการดำเนินงานพิธีกรรมลักษณะความเชื่อ คำว่าสากเป็นสำเนียงชาวอีสาน ซึ่งมาจากคำเดิมที่ได้คติมาจากลัทธิพราหมณ์ ว่าสารูด หมายถึงหมากน้ำเต้าหรือลูกบวบ จึงถือว่าเป็นฤดูที่ดอกบวบขมออกดอกลูกใหม่ ตามนัยยะของภาษาไทยกลางหมายถึงฤดูใบไม้ร่วง อันได้มาจากธรรมเนียมของชาวตะวันตก แต่ภาษาภูไทย อันเป็นชนกลุ่มน้อยของภาคอีสาน เรียกสารทว่า สารท อันมีความหมายหมายถึงข้าวแห้ง การทำบุญข้าวสากของชาวอีสานนั้นกำหนดทำขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ถือกันว่าเป็นการทำบุญส่งข้าวเปรตนั่นเอง คติความเชื่อนี้เดิมเป็นลัทธิพราหมณ์ เมื่อถึงเวลาขึ้นเดือน 10 วันเพ็ญต่างก็ทำขนมข้าวต้มของหวานของคาวไปทำทานแก่พราหมณ์ แล้วอุทิศส่วนกุศลแก่บุพเปรตชนที่ล่วงลับไปแล้ว ถือเป็นการตอบแทนบุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว และให้ตนเองมีความสุขความเจริญ เมื่อทางพระพุทธศาสนาเข้ามากลมกลืน จึงถือว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุพเปรตชนนั้น ต้องทำทานให้แก่พระภิกษุแล้วกวาดน้ำไปให้ คติความเชื่อนี้ยังมีความเชื่อต่อไปอีกว่า วันเพ็ญเดือน10เป็นวันที่พวกเปรตออกเยี่ยมญาติ รวมทั้งเปรตที่ไม่มีญาติก็มาด้วย จากการสังเวยเทวดามาเป็นทำบุญให้ทาน ผ่านพระสงฆ์ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งให้แก่เปรต ชาวบ้านจึงนิยมทำกันสืบต่อกันมา ส่วนวิธีการทำดำเนินการนั้น คือก่อนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน10ในระยะเวลา 2-3 วัน ต่างก็พากันจัดหาตระเตรียมข้าวของ จะทำบุญข้าวสาก เป็นต้นว่า มะพร้าว ฟักเขียว ฟักทอง เผือก มัน กล้วย อ้อย น้ำตาล ปลา กบ เขียด กลอย ถั่ว งา หมาก พลู บุหรี่ ครอบครัวใดมีญาติมากและอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ก็ถือโอกาสนำสิ่งของดังกล่าว ไปต้อนหรือไปฝากกัน เปลี่ยนกันเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ปู่ย่าตายายของตน เมื่อเตรียมข้าวของดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ก่อนวันงาน1วัน ต่างก็เริ่มข้าวสากกัน บ้างก็ตัดใบตองกล้วย เพื่อห่อข้าวต้ม ข้าวต้มนิยมกันแต่โบราณ มีข้าวต้มแดก หรือข้าวเหนียวนึ่ง ให้สุกคลุกเข้ากับกล้วยสุก หรือตำใส่ครก จนเข้ากันดีแล้ว ห่อด้วยใบตองกล้วยแล้วนำมาปรุงให้สุก นอกจากข้าวต้มแล้ว มีข้าวต้มผสมด้วยกลอย หัวกลอยมีลักษณะเหมือนหัวมัน ผสมด้วยเผือก มัน ถั่ว นอกจากนั้นจะมีข้าวต้มโก้ย ข้าวต้มมัดกระบอก ใส่กล้วยสุกข้างใน ข้าวต้มนี้ถือเป็นของหวาน นอกจากนั้นจะมีขนมเทียนยัดไส้หวาน เค็ม นอกจากข้าวต้มก็มีผลไม้ แต่ทำให้สุก คือนึ่งก่อน มัน ฟักทองคลุกมะพร้าว ผสมด้วยน้ำตาลหรือน้ำอ้อยก้อน ส่วนของคาว นิยมใช้ปิ้งปลา กบ เขียด เนื้อวัว หมู ไก่ ตามแต่จะหาได้ แล้วมีแจ่ว น้ำพริกหรือไม่ผสมน้ำ ปลาร้าสับหรือปลาร้าบอง นอกนั้นจะมีบุหรี่ หมาก พลู อันเป็นของขบเคี้ยว พอถึงวันต่างจัดทำแต่เช้ามืด สิ่งที่ทำมีสองประเภทคือ 1. ห่อข้าวใหญ่ ซึ่งต้องเอาไปถวายพระ เอาใบตองกล้วยห่อข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้ว ใบห่อข้าวจะห่อปิ้งปลา กบ เขียด แจ่ว มีขนาดกินอิ่ม1คน 2. ห่อข้าวน้อย ซึ่งจะนำไปส่งเปรต หรือผีปู่ย่าตายาย การห่อแบ่งเป็น2ตอน ตอนหนึ่งใส่ของคาวรวมกับข้าว ปิ้งปลา โดยมากเป็นอาหารแห้ง แจ่วปลาร้า รวมทั้งของหวาน มีข้าวต้ม นึ่งฟักทอง เผือก อีกส่วนหนึ่งเป็นของขบเคี้ยว มีบุหรี่หมากพลู แล้วเย็บติดกัน เมื่อจัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์ทางวัดจะตีกลองให้สัญญาณ ต่างก็จัดสิ่งของต่างๆลงในถาด หรือกระจาด มีห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวน้อย ข้าวต้มขนม ต่างออกไปวัด คั้นไปถึงวัด ย่อมจัดรวมกันบนศาลาโรงธรรม ครั้นทุกคนมาพร้อมกันแล้ว พระสงฆ์จะนั่งบนอาสนะตามอาวุโสเรียบร้อย ทุกคนจะนำข้าวห่อข้าวใหญ่ ไปจัดไว้ที่ถาดใหญ่ หรือสำรับรวมกันทั้งขนม ข้าวต้มของหวาน ของคาวกองอยู่ตรงหน้าพระสงฆ์ จากนั้นก็เริ่มพิธีกรรม มีการไหว้พระสวดมนต์ รับศีลเสร็จแล้วก็ทำเวรถวายสงฆ์ คือกล่าวคำถวายข้าวสาก พอกล่าวจบ พระสงฆ์กล่าวสาธุ กล่าวอุปโลก จากนั้นก็มีการแจกห่อข้าวแก่ภิกษุสามเณร หลังจากนั้นก็กล่าวเวรห่อข้าวน้อย หรือคำถวายห่อข้าวน้อย เพื่อส่งให้แก่ดวงวิญญาณของเปรต เมื่อเวรแล้วต่างก็พากันทำเอาห่อข้าวน้อยลงไปวางตามเจดีย์ต้นไม้ กิ่งไม้ในบริเวณวัด จากนั้นพระสงฆ์จะอนุโมทนา ต่างก็กรวดน้ำเพื่ออุทิศให้แก่บุพเปรต ครั้นแล้วต่างก็พากันแย่งชิงเอาห่อข้าวที่ตนวางไว้ เพื่อจะนำเอาไปให้ผีหัวไร่นา ในเรือกสวนไร่นาของตนกินต่อไป อันเป็นสิริมงคลแก่เรือกสวนไร่นา เป็นเสร็จพิธีทำบุญข้าวสากของชาวอีสาน สิ่งที่สำคัญของการทำบุญข้าวสากคือ เพื่ออุทิศส่วนกุศล ซึ่งตนนำสิ่งของต่างๆ ไปทานให้แก่สงฆ์ส่วนหนึ่ง และแจกให้แก่เปรตส่วนหนึ่ง เชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแก่ปู่ย่าตายาย หรือญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จะได้ให้ดวงวิญญาณ เป็นสุขวนารัตน์ก็จะได้รับคำอวยพรจากดวงวิญญาณอีกด้วย นอกจากนั้นแล้ว ชาวอีสานยังเอาของหวานของคาว ข้าวต้มขนม สิ่งต่างๆไปแจกไปส่งให้แก่ญาติอีกด้วย เป็นการเสียสละ สร้างความรักสามัคคี คือโอกาสเยี่ยมเยียนสารทุกข์สุขดิบกันอีกด้วย ประโยชน์ เพื่อปฏิบัติเป็นสิริมงคลแก่เรือกสวนไร่นา เพื่ออุทิศส่วนกุศล ซึ่งตนนำสิ่งของต่างๆไปทานให้แก่สงฆ์ส่วนหนึ่ง และแจกให้กับเปรตส่วนหนึ่ง เชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณให้แก่ปู่ย่าตายาย หรือญาติที่ล่วงลับไปแล้ว มีอีกหนึ่งเรื่องเล่าเกี่ยวกับบุญข้าวสาก ที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ มีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทว่า มีบุตรชายกุมภพี ผู้มั่งคั่งผู้หนึ่ง มีพ่อสิ้นชีวิตแล้ว แม่ได้หาหญิงผู้มีอายุและตระกูลเสมอกันเป็นภรรยา แต่อยู่ด้วยกันหลายปีไม่มีบุตร แม่จึงพาหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาอีก ต่อมาเมียน้อยมีลูก เมียหลวงอิจฉา จึงคิดฆ่าทั้งลูกและเมียน้อย ฝ่ายเมียน้อย เมื่อก่อนจะตายก็คิดอาฆาตเมียหลวงไว้ ชาติต่อมาฝ่ายหญิงเกิดเป็นแมว อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นไก่ แมวจึงกินไก่และไข่ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นเสือ อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นกวาง เสือจึงกินกวางและลูก ชาติสุดท้าย ฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นคน อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นยักษินี พอฝ่ายคนแต่งงานคลอดลูก นางยักษินีจองเวร ได้ตามไปกินลูกถึง2 ครั้ง ต่อมามีครรภ์ที่3 นางได้หนีไปอยู่กับพ่อแม่ของตนพร้อมสามี เมื่อคลอดลูก เห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงพร้อมด้วยสามีและลูกกลับบ้าน พอดีนางยักษินีมาพบเข้า นางยักษินีจึงไล่นาง สามีและลูก นางจึงพาลูกหนีพร้อมสามีเข้าไปยังเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพอดีพระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ นางและสามีจึงนำลูกน้อยไปถวายขอชีวิตไว้ นางยักษ์จะตามเข้าไปในเชตวันมหาวิหารไม่ได้ เพราะถูกเทวดากางกั้นไว้ พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระอานนท์ไปเรียกนางยักษ์เข้ามาฟังพระธรรมเทศนา พระองค์ทรงสั่งสอนไม่ให้พยาบาทจองเวรกัน แล้วจึงโปรดให้นางยักษ์ไปอยู่ตามหัวไร่ปลายนา นางยักษ์ตนนี้มีความรู้เกณฑ์เกี่ยวกับฝนและน้ำ โดยจะแจ้งไปชาวบ้านให้ทราบ ชาวบ้านให้ความนับถือมาก จึงได้นำอาหารไปส่งนางยักษ์บริบูรณ์สม่ำเสมอ นางยักษ์จึงได้นำเอาอาหารเหล่านั้นไปถวายสลากภัตแด่พระภิกษุสงฆ์วันละ8ที่เป็นประจำ ชาวอีสานจึงถือเอาการถวายสลากภัตหรือบุญข้าวสากนี้เป็นประเพณีสืบต่อกันมา และเมื่อถึงวันทำบุญข้าวสาก นอกจากนำข้าวสากไปถวายพระภิกษุและวางไว้บริเวณวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ชาวนาจะเอาอาหารไปเลี้ยงนางยักษ์หรือผีเสื้อนาในบริเวณนาของตน เปลี่ยนเรียกนางยักษ์ว่าตาแหก ประเพณีบุญข้าวสากจึงไม่ใช่เพียงการถวายทานแด่พระสงฆ์เพื่อหวังผลบุญ แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูและความเคารพรัก และความผูกพันอันแน่นแฟ้น ระหว่างคนเป็นกับคนตาย เป็นเครื่องเตือนใจให้ลูกหลานรำลึกถึงผู้มีพระคุณ และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชาวอีสาน ที่ควรค่าแก่การสืบทอด ให้คงอยู่สืบไป ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้มีความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย คุณพระคุ้มครองเทวดารักษา ให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขกายสบายใจ อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายทั้งปวง สาธุ